บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ หาดปึกเตียน
ลม เย็นเย็น
<laughs> ลมเย็นๆ
เย็นร้อน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้แม่เล็กพาทุกคนมา เดินชมบรรยากาศนะคะ ที่หาดปึกเตียนจังหวัดเพชรบุรีนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อากาศตอนนี้ ตอนเที่ยงค่ะ ท้องฟ้าโปร่งมากค่ะ แต่ลมพัดเข้ามาเย็นสบายค่ะ ร้านค้าก็จะเงียบเหงานิดนึงนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ ก็จะมีคนมาเที่ยวน้อยมากค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ที่แม่เล็กมาก็ยังดูเงียบค่ะ แต่ท้องฟ้าสวย หาดทรายสวยงามค่ะ ที่นี่ก็จะมีรูปปั้นผีเสื้อสมุทรนะคะ กับพระอภัยมณีนะคะ ที่จริงเราตั้งใจว่าจะมาที่หาด เจ้าสำราญนะคะ แต่พอเลี้ยวเข้าไปแล้วคนเยอะมากที่จอดรถไม่มีเต็มหมดเลยค่ะ ก็เลยเปลี่ยนใจมาที่หาดนี้นะคะ วันนี้แม่เล็กก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ริมทะเลค่ะ มาพักผ่อนด้วยกันนะคะ ชมทะเลสวยๆ มิดทรายใสๆขาวๆค่ะ น้ำทะเลที่นี่สะอาดมากนะคะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนค่ะ แต่วันนี้แม่เล็กมากับลูกนะคะ ไม่ได้เตรียมชุดมาก็เลยไม่ได้ลงไปเล่นน้ำนะคะ เลยมานั่งถ่ายบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆอยากมาพักผ่อนหรือว่ากำลังมองหาหาดทรายขาวๆสวยๆนะคะ ที่นี่นะคะแนะนำเลยค่ะ หาดทรายขาวน้ำใสสะอาดมากค่ะ บรรยากาศดี เหมาะแก่การมาพักผ่อนหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะคะ มาเล่นน้ำค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ทรายเม็ดละเอียดละเอียดขาวๆอย่างนี้เลย คลิปนี้แม่เล็กก็ขอลาไปพร้อมกับบรรยากาศสวยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวแม่เล็กพาเดินชมบรรยากาศยาวๆไปเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ